สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ เรื่องรูปหลายเหลี่ยม เรื่องที่เราจะเรียน หนึ่ง ลักษณะของรูปหลายเหลี่ยม สอง มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม สาม ความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม สี่ พื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม ห้า โจทย์ปัญหาของรูปหลายเหลี่ยม เรามาดูลักษณะของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ รูปหลายเหลี่ยมเป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ มีด้านทุกด้านเป็นส่วนของเส้นตรงค่ะ จำแนกชนิดของรูปหลายเหลี่ยม จำแนกตามจำนวนด้านของ มาดูรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ตัวอย่างรูปหลายเหลี่ยมก็คือรูปสามเหลี่ยมเพราะว่ามีสามด้านใช่ไหม ต่อมารูปสี่เหลี่ยมเพราะว่ามีสี่ด้าน รูปห้าเหลี่ยมเพราะว่ามีห้าด้าน รูปหกเหลี่ยมมีหกด้าน รูปแปดเหลี่ยมมีแปดด้านนะคะ ก็จะมีสามเหลี่ยมด้านเท่า สี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า รูปหกเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า รูปแปดเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่านะคะ มาดูแบบฝึกหัดนะคะ จงระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะเราก็นับจำนวนด้านเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ แปลว่าเป็นรูปสิบเหลี่ยม สิบเหลี่ยมค่ะ ต่อมามาดูข้อสอง เราก็มานับจำนวนด้านเหมือนเดิมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ แปลว่าเป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ อ่ะ ที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ถ้าเขาบอกขนาดของมุมแต่ละมุมมา เราก็เอาแต่ละมุมมาบวกกันนะคะ ก็จะเป็นขนาดของมุมภายในนะคะ แต่ครูจะใช้วิธีการที่ กิจกรรมหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม โดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมีขนาดมุมเท่าไหร่ รูปสามเหลี่ยมมีขนาดมุมภายในเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหม อ่า ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยม แบ่งออกเป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูป แบ่งครึ่งตรงนี้ ก็ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ จะได้รูปสามเหลี่ยมกี่รูป สองรูป อ่า รูปสามเหลี่ยมสองรูป รูปนี้มีขนาด อ่า รูปฝั่งสีเขียว มีขนาดมุมภายในเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่า รูปฝั่งสีขาวมีขนาดมุมภายในเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา รวมกันแล้วก็เอามาบวกกันค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ อ่า มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างข้างล่างนะคะ เขาบอกว่าลากเส้นทะแยงมุมจากจุดยอดมุมหนึ่งจุดไปไปยังจุดยอดมุมที่เหลือนะคะ เราจะลากไปจุดเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมใช่ไหม เราก็ลาก ลากจากจุดนี้มาหาจุดนี้ ก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ สี่รูปใช่ไหม แล้วก็เอาสี่คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบองศาค่ะ อ่ะ ต่อมารูปแปดเหลี่ยมนะคะ เราก็ลากจากจุดยอดมุมมาหาจุดยอดมุมที่เหลือนะคะ จะได้รูปหลายเหลี่ยมกี่รูปคะ จะได้รูปสามเหลี่ยมกี่รูป ห้ารูป เราก็เอาห้าคูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบเท่ากับเก้าร้อยองศาค่ะ มาดูใบงานมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ คำชี้แจง จงหาผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปหลายเหลี่ยม โดยใช้ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมมีขนาดมุมภายในหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ลากเส้น รูปสามเหลี่ยมมีสามมุมใช่ไหม อ่า เราต้องวาดให้ได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ จะได้รูปสามเหลี่ยมกี่รูป สองรูปใช่ไหม แปลว่าเราก็เอาสองคูณกับเท่าไหร่ สองคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับสามร้อยหกสิบค่ะ ต่อมาข้อที่สองเราก็ลากรูปหกเหลี่ยมนะคะ ให้ซอยย่อยๆเป็นรูปสามเหลี่ยมนะ ก็จะได้รูปสามเหลี่ยมกี่รูปคะ สี่รูปใช่ไหม ก็จะได้เป็นสี่คูณกับหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ เราก็ตั้งคูณเลย หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์ สี่แปด สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่หนึ่งสี่บวกสามเป็นเจ็ด ได้แล้วเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบค่ะ ข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ ต่อมามาดูความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมก็คือเอาทุกด้านมาบวกกันนะคะ จากตัวอย่างนะคะ รูปนี้เป็นรูปหกเหลี่ยม เราก็เอาแต่ละด้านมาบวกกันเลย จะได้เป็นสี่บวกเจ็ดบวกหกบวกสามบวกเจ็ดบวกห้าเท่ากับสามสิบสอง หน่วยเป็นเซนติเมตรก็ตอบเซนติเมตรค่ะ ความยาวรอบรูปก็คือเอาด้านทุกด้านมาบวกกันใช่ไหม ก็จะได้แปดบวกหกบวกห้าบวกเจ็ดบวกสาม อาจจะเห็นได้ว่าด้านนี้เขาขีดสองขีดเหมือนกัน แปลว่าด้านนี้ยาวเท่าไหร่คะ หกเซนติเมตร บวกหกเท่ากับสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อมามาดูรูปข้างล่างเป็นรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมคะ อาจจะเห็นได้ว่าแต่ละด้านขีดอยู่หนึ่งขีดใช่ไหม แปลว่าทุกด้านยาวเท่าไหร่ ยาวห้าเซนติเมตรนะคะ เราก็เอาห้าบวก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 ห้าเท่ากับสามสิบ หรือจะเอาจะเห็นได้ว่าแต่ละด้านยาวเท่ากับห้าใช่ไหม มีทั้งหมดกี่ด้าน มีหกด้าน แล้วก็เอาหกคูณห้าเท่ากับสามสิบเซนติเมตรค่ะ มาดูตัวอย่างของเราเลยนะคะ ในใบงานนะคะ เรื่องการหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยมนะคะ เราก็เอาแต่ละด้านมาบวกกันนั่นเอง รูปสี่เหลี่ยมนบปผนะคะ เราก็เอาแต่ละด้านมาบวกกันเลย หกจุดแปด บวกกับ สามจุดแปด บวกกับ สองจุดสี่ บวกกับ สี่จุดเก้า เท่า การบวกทศนิยมตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ หกจุดแปด บวกกับ สามจุดแปด บวก สองจุดสี่ บวก สี่จุดเก้า อ่ะ เราก็บวกกันเลย แปด บวก แปด เป็น สิบหก สิบหก บวก สี่ เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ บวก เก้า เป็น ยี่สิบเก้า ใส่ เก้า ทด สอง ถึงจุดเราก็ใส่จุดค่ะ สอง บวก หก เป็น แปด แปด บวก สาม เป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก สอง เป็น สิบสาม สิบสาม บวก สี่ เป็น สิบเจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ดจุดสอง หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นเมตร ก็ตอบเมตรค่ะ ต่อมาข้อที่สอง จะเห็นได้ว่ามีทั้งขีดเดียวแล้วก็สองขีดใช่ไหมคะ แต่ละด้านใช่ไหม อ่า ด้านที่มีสองขีดยาวเท่าไหร่คะ สิบห้าจุดห้า วา ด้านที่มีหนึ่งขีดยาว แปดจุดห้า วา เราก็เอาด้านทุกด้านมาบวกกันนะคะ หรือว่าเราดูตรงนี้ด้านที่มีสองขีดเนี้ยมีกี่ด้าน มีสองด้าน เราก็ใช้วิธีคูณ คูณกันก็ได้นะคะ ได้เป็น สิบห้าจุดห้า คูณ มีสองด้านก็คูณสองค่ะ แล้วเราก็บวกกับ แปดจุดห้า มีกี่ด้าน เราก็นับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกด้าน บวกด้วย แปดจุดห้า คูณหกค่ะ สิบห้าจุดห้า คูณสอง สองคูณห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทด หนึ่ง สองคูณห้าเป็นสิบ บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สองคูณหนึ่งเป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสาม ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ใส่จุดตรงไหน ใส่จุดหน้าเลขศูนย์หลังเลขหนึ่งค่ะ ต่อมาแล้วก็ทำวงเล็บข้างหลังค่ะ แปดจุดห้า คูณหก หกคูณห้าเป็นสามสิบ ใส่ศูนย์ทด สาม หกแปด สี่สิบแปด บวกสามเป็นห้าสิบเอ็ด ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งใส่จุดตรงไหนคะ หลังเลขหนึ่งหน้าเลขศูนย์ค่ะ จุดศูนย์นิยมเขียนไหม ไม่ ก็จะได้เป็น สามสิบเอ็ด บวกกับห้าสิบเอ็ด แล้วก็บวกกันเลย หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สามบวกห้าเป็นแปด แล้วก็แปดสิบสอง หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นวา ข้อที่เหลือให้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ